แปลงนี้บอกได้เลยนะครับว่าคนที่ชอบทำการเกษตรอยากได้แหล่งน้ำนะครับผมถือว่าเหมาะมากเลยนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นลำห้วยนะครับซึ่งลำห้วยเนี่ยจะมีรัศมีกว้างอยู่ราวประมาณ 6-8 เมตรนะครับแล้วก็ในช่วงของหน้าน้ำเนี่ยน้ำจะดีเลยส่วนถ้าเกิดในช่วงของหน้าแล้งเนี่ยอาจจะมีลดลงบ้างนะครับผมแล้วแปลงที่ดินของเราอะครับก็ติดกับลำห้วยเลยนะครับแล้วก็ได้หน้ากว้างติดลำห้วยเนี่ยถึง130 เมตรเลยทีเดียวนะครับตัวแนวเขตเนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับแปลงที่ดินของเราเนี่ยจะมีปักหมุดตัวถุงพลาสติกตรงด้านนี้เอาไว้นะครับจะเห็นว่าจะมีพวกต้นหญ้านะครับที่กำลังผิวไหวเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นแปลงดีที่ได้หน้ากว้างเลยทีเดียวนะครับแปลงนี้นะครับต้องเล่าให้ฟังว่าเป็นแปลงที่อยู่ในเขตของชุมชนหมู่บ้านนะครับบริเวณเขตเนี่ยก็จะมีบ้านคนอาศัยอยู่นะครับแล้วก็จะมีร้านค้าด้วยนะครับอย่างที่เห็นเลยตอนนั้นรถเคอรี่กำลังมาส่งของเลยทีเดียวครับแล้วก็จะได้เห็นชีวิตเกษตรแบบชาวบ้านนะครับที่เขาทำไร่ทำสวนกันอยู่นะครับแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ตามแนวริมถนนนะครับตรงด้านนี้ก็จะทำเป็นฟาร์มเห็ดนะครับแล้วก็จะมีรวมไปถึงนะครับมีร้านค้าอยู่บริเวณเขตนี้เยอะแยะมากมายเลยแปลงนี้ราคาถูกมากราคาไร่ละ 300,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาแปลงที่ดินที่ราคาถูกเพื่อที่จะทำเกษตรได้แปลงนี้น่าสนใจนะครับผมทางด้านฝั่งนี้นะครับจะเป็นทางด้านของฝั่งทิศเหนือนะครับในหน้ากว้างติดกับลำห้วยนะครับ130 เมตรนะครับแล้วก็ส่วนทางด้านหลังนะครับมันจะมีถนนลูกรังอีกนะครับผมซึ่งจะได้หน้ากว้างติดทางด้านฝั่งนู้นประมาณ80 เมตรนะครับทางด้านฝั่งทิศใต้แป้งของเราเนี่ยเข้ามาจากถนนลาดยางที่เป็นทางหลวงนะครับประมาณราวๆ100 เมตรเท่านั้นนะครับเนื้อที่ 18 ไร่ครึ่งนะครับแปลงนี้แล้วก็แปลงเนี่ยครับจะเป็นลักษณะของที่ไร่นะครับเผอิญว่าโชคดีที่ได้ติดลำห้วยนะครับผมที่ไร่นะครับปัจจุบันนี้มีปลูกอ้อยอยู่ซึ่งอ้อยเนี่ยครับจะเป็นอ้อยตอ2นะครับผมเดิมทีเนี่ยมีผู้เช่านะครับเขาเช่าอยู่แต่ว่าตอนเนี้ยหมดสัญญาแล้วนะครับเพื่อใครอยากจะเอาไปให้คนเช่าอีกทีนึงเดี๋ยวผมบอกข้อมูลไว้นะครับว่าเขาปล่อยเช่าบริเวณเขตเนี่ยได้สูงถึง 1,500 บาทเลยทีเดียวก็ในระหว่างที่ซื้อถือเก็บเอาไว้นะครับผมเราก็จะมีรายได้จากการปล่อยเช่าได้นะครับส่วนราคาในอนาคตนะครับผมว่าราคาน่าจะสูงกว่าไร่ละ 300,000 แน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นเลยว่าของเราอ่ะมีความเจริญอยู่ด้านหน้านะครับไฟฟ้าก็จะมีอยู่ริมถนนอันนั้นเป็นไฟฟ้า3เฟสด้วยนะครับมีทั้งน้ำประปามีทั้งอินเทอร์เน็ตถ้าเกิดว่าจะลากเข้ามาที่แปลงของเราเพื่อที่จะใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาเนี่ยก็ประมาณราวๆ100 เมตรเท่านั้นนะครับซึ่งอันเนี้ยผม ลองเสนอดูเผื่อว่าใครที่สนใจนะครับแล้วก็ในเรื่องบรรยากาศต่างๆนะครับเรื่องของวิวเขาอ่ะจริงๆแล้วก็จะมีเห็นโดยรอบนะครับทางด้านฝั่งนู้นนะครับทางด้านฝั่งทิศใต้เนี่ยจะเห็นมีภูเขาโดยล้อมรอบเลยทีเดียวนะครับประมาณนี้อันเนี้ยแปลงข้างๆเขาปลูกมะพร้าวน้ำหอมใช่จริงสิ เอาเลยเป็นว่าดัดแปลงถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาทำมะพร้าวน้ำหอมนะครับก็มาขุดร่องยกร่องเอาได้นะครับที่ดินก็จะสูงขึ้นแล้วก็ตรงส่วนที่เราติดกับลำห้วยเนี่ยเราก็ดักน้ำรอบน้ำเข้ามาในแปลงนี้นะครับก็ได้นะผมว่าได้นะเพราะมีเพื่อนบ้านปลูกแล้วหรือว่าอยากจะทำพวกสวนฝรั่งอยากจะทำไร่ทำสวนอะไรอย่างอื่นที่ใช้น้ำเนี่ยตรงด้านเนี่ยผมถือว่าน่าจะมีสะดวกสบายเลยทีเดียวถ้าเกิดจะให้ดีนะครับยิ่งขุดสระในที่ของตัวเองเนี่ยครับจะยิ่งดีมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราก็จะได้กักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับผมในเรื่องของดินแถวนี้เดี๋ยวผมขอหาดูแป๊บนึงนะครับเอาตรงที่โล่งๆตรงนี้เลยก็แล้วกันโอ้ my god นี่ครับ ลักษณะของดินเขตนี้อันนี้คือดินในเขตของตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับคือเนื้อดินของเขาครับจะเป็นลักษณะเนื้อดินดำเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาดินแบบนี้อยู่ทำพวกกระทรวงเกษตรนะครับหรือว่าจะมาทำเป็นที่อยู่อาศัยเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนเนี่ยครับก็ถือว่าได้เลยทีเดียวนะครับส่วนในเรื่องของการเดินทางต่างๆเนี่ยผมถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณมาจากที่กรุงเทพขนส่งสายใต้ใหม่นะครับระยะการเดินทางทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ราวเพียงแค่93กิโลเมตรเท่านั้นการเดินทางเนี่ยเพียงแค่1ชั่วโมงครึ่งนะครับก็มาถึงแล้วแล้วก็สำหรับการขับรถเนี่ยเราขับรถมาเรื่อยๆเลยตามถนนเพชรเกษมนะครับเลี้ยวจากถนนเพชรเกษมนะครับมาจนถึงที่ดินแปลงเนี่ยใช้ระยะการเดินทางเนี่ยเพียงแค่18กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะมีพวกแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินของเราอย่างเช่น อุทยานหินเขางูนะครับถ้าเป็นอุทยานหินเขางูเนี่ยระยะทางใกล้กับแปลงของเราเนี่ยเพียงแค่13กิโลเมตรแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่สำคัญเลยเป็นชุมชนใหญ่นะครับก็คือชุมชนวัดปากช่องนะครับตรงนั้นอ่ะร้านค้ายิ่งเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เป็นใจกลางหมู่บ้านมีทั้งวัดมีทั้งโรงเรียนมีทั้งอนามัยนะครับผมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลระยะทางห่างจากเราเนี่ยก็อยู่ใกล้นะครับเพียงแค่2กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็บริเวณโซนเราเนี่ยก็จะเป็นโซนของหมู่บ้านที่กระจายตัวออกมานะครับแล้วก็เข้ามายังแปลงที่ดินของเราได้เลยนะครับจากถนนลาดยางจนถึงแปลงที่ดิน100 เมตรถือว่าสะดวกสบายอยู่นะครับ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแปลงที่ติดลำห้วยแปลงนี้นะครับผมมีขนาดเนื้อที่ 18 ไร่ครึ่งครับปัจจุบันนี้ไม่มีผู้เช่าแล้วใครอยากจะซื้อปล่อยเช่าก็ได้หรือว่าอยากจะทำเองก็ได้นะครับเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จนะครับ18 ไร่ครึ่งรูปแปลงเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับโดยที่ทางด้านฝั่งทิศเหนือจะเป็นลำห้วยนะครับแล้วเราก็จะได้ติดกับลำห้วยนะครับหน้ากว้างถึง130 เมตรเลยทีเดียวแล้วก็ความลึกครับเข้าไปจนถึงด้านท้ายแปลงนะครับก็จะมีความลึกอยู่ที่420 เมตรโดยประมาณนะครับแล้วก็ทางด้านทิศใต้เนี่ยเขาจะติดกับถนนลูกรังนะครับก็จะมีหน้ากว้างอยู่ที่80 เมตร18 ไร่ครึ่งราคาเสนอขายนะครับเพียงแค่ไร่ละ 300,000 บาทเท่านั้นเข้ามาจากถนนลาดยางนะครับก็เพียงแค่ 100 เมตรนะครับก็จะเป็นแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับซึ่งแปลงนี้จะอยู่ในเขตของตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับใครที่สนใจเนี่ยผมอยากให้ลองนัดเข้ามาชมกันนะครับด้วยเป็นแปลงที่ติดลำห้วยนะครับทำเกษตรได้ทำบ้านพักวัยเกษียณได้เพราะว่าเรามีแหล่งน้ำนะครับแล้วก็บ้านเรือนของผู้คนนะครับเป็นชุมชนที่อยู่บริเวณเขตนี้นะครับก็มีอีกหลายหลังคาเรือน การเดินทางต่างๆเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายจริงๆนะครับแต่อยากให้ลองนัดเข้ามาชมก่อนนะครับส่วนคนนะครับที่สนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับนอกจากในคำอธิบายนี้นะครับสามารถที่จะลงไปดูใต้คลิปได้นะครับจะมีเบอร์โทรติดต่อของทีมงานไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือว่าคุณเจนะครับสามารถสอบถามได้เลยนะครับยินดีให้คำตอบครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมณัฐชนนท์ทำเลดีและทีมงานจากลาแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย